ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มีพัสดุมาสองกล่องนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญอะไรครับ มาชมกันครับ มาแล้วครับ กล่องสีฟ้าๆ นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ไปชมกันครับ นี่ครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ หน้ากากผิวไฟอย่างสวยนะครับ ลงยาส้มนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังลงยาพัด สวยงามมากครับ มีการลงยาพัดยศอย่างสวยนะครับ เดี๋ยวก็ชมกันครับ มาดูอีกกล่องก่อนนะครับ ว่าผมจะได้เหรียญอะไรนะครับ น่าจะเป็นทีเด็ดครับ นี่ครับ มีรอยเจาะนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาชมกันเลยครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นพระเอกครับเหรียญนี้ ชมกันเลยครับ เป็นงานหน้ากากทองคำนะครับ โอ้โห จะมีซีลซ้อนกันมาครับ กันกระแทกนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ จะมารีวิวกันต่อนะครับ นี่ครับ เป็นงานหน้ากากนะครับ เดี๋ยวมาชมกันชัดๆ นะครับ นี่ครับ เลขสวยนะครับ รายการที่ 3 นะครับ งานหน้ากากทองคำครับ มาชมกันเลยนะครับ ตอนนี้แกะสติกเกอร์ออกแล้ว แกะซีลออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ลงยาส้มครับ ประจำวันพฤหัสบดีครับ ดูงานหน้ากากนะครับ ผิวไฟวิ้งๆ เลยครับ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมครับ เป็นงานนำฤกษ์นะครับ รุ่นนำฤกษ์นะครับ ใครที่ยังไม่มีเก็บก็ขอหาเช่าเก็บเลยนะครับ นี่ครับ ลงยาพัดยศสวยๆ ครับ สี่สีด้วยครับ ตอกนำฤกษ์นะครับ หมายเลข 81 ครับ สวยงามมากครับ ลงยาหน้าหลังครับ นี่ลงยาส้มนะครับ ประจำวันเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ สวยจริงๆ ครับ คุยพื้นอย่างสวยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ด้านหลังเราดูอีกรอบครับ โอ้ แล้วมาดูพระเอกของเรานะครับ นี่ครับ แกะซีลให้ชมกันสวยๆ นะครับ ชัดๆ เลยครับ นี่ครับ งานหน้ากากทองคำครับ ลงยาสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ ประจำวันเกิดหลวงพ่อครับ วันศุกร์ครับ สวยงามมากครับ ขอบกนกสีแดงครับ ขอบบนสีม่วงนะครับ ซุ้มบนก็สีแดงนะครับ งานหน้ากากทองคำครับ 96.5% นะครับ จากเยาวราช ดูด้านหลังนะครับ ตอกนำฤกษ์ หมายเลข 230 ครับ พระมาก่อนวันที่ 1 อยู่แล้วครับ ก็รับโชคกันไปนะครับ ถูกไม่เยอะมากมายอะไรก็ขอแค่ถูกครับ ได้ทุนที่เช่าพระไปแล้วครับ โชคดีมากๆ เลยครับ โค้ด 230 ครับ ออกล่างครับ ตอกหยดน้ำ ตอกก้อนเงินก้อนทอง ตอกงอทอเงินหน้ากากทองคำนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ จากเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ